อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เข้าช่องไมค์นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกมดิจิมอนนะครับ ก็เป็นเกมดิจิมอนออนไลน์นะครับ ออนไลน์ได้ ออนไลน์อยู่ในมือถือนะครับ แต่โหลดกันได้นะทั้ง iOS และ Android นะมีอยู่นะครับ ก็เรามาดูกัน มาโอเค ทีนี้ เรามาดูว่าเข้ามาแล้วมันมีอะไรให้เราบ้าง อ่ามีกองมีรางวัลอะไรให้เราอยู่ Connect อ่า อันนี้ยังไม่ได้ครับ อ่าอันนี้ connect ได้ connect ได้ อันนี้ไม่ได้นี่ต้องใช้โอเค อืม แล้วก็ นี่ นี่ มีอะไรเนาะอืม กล่องนี้ก็เปิดแล้วเนาะยังไม่ทันได้มีอะไร โอเค เงียบ เดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก่อนจะไปสู้เนี่ย ยิคามะนี่
天国の門
โอ้
どんな場所なのだ
confirm เลยครับ
私も知ら
Holy Angemon Perfect Holy Angemon ครับโอ้มีอีกมีอีกมารับของก่อนที่จะไปสู้นะครับ เราสามารถดูทีมเราได้เลยว่ามีตัวอะไรบ้างมา
正義は必ず勝つ。
นี่แองเจมอนเฮ้ย Holy
悪は必ず審判を受けるのだ。
Angemon มาแล้ว อันนี้ตัวคู่หูที่ผมใช้อยู่ครับ คือตัวนี้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือคู่หูผมนะ นี่ตัวเนี่ยไอตัวกระบองเพชรนี่ ผมใช้นี่อยู่แล้วตอนนี้ เพราะว่าผมว่ามันเอาแค่ตัวเดียวก็น่าจะพอแล้วเอาตัวไหนดี Holy Angemon ไหม หรือแองเจมอน หรือจะเป็นกาบูมอน มันชื่อกาบูมอนปะไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้ว นี่แบ็กกาโตมอน แบ็กเทลมอน หรือแบ็กกาโตมอนนั่นแหละอากูมอนเอออากูมอนอากูมอนไม่ใช่กาบูมอน ผมเรียกผิดไปอีกตัวหนึ่งเป็นกาบูมอนอากูมอน พอเห็นชื่อเลยจำได้ อันนี้สุไคมอน พวกสีม่วงในความมืดมด จะเป็นซาลามอน ซาลามอน นี่ผมได้โฮลี่แอนเจมอนมาเล่นแล้ว ก็ ลองเล่นโฮลี่แอนเจมอนดีกว่า โอเค
悪は必ず審判を受けるのだ。
นะครับมี skill มีการอัปเกรดได้นะ สามารถอัปเกรดได้นะถ้าเกิดเรามี ชิ้นส่วนพอจะอัปเกรดได้นะ
悪は必ず審判を受けるのだ。
auto click แสดงว่ายังไม่มีครับ อันนี้ยังไม่มี โอเคงั้นเอานี้ก่อน
天国の門の向こう側はどんな場所なのだろう。
Evolution โอ้ มา Evolution นี้นี่ ยัง Evo ไม่ได้ครับ ต้องรอเลยยังไม่สามารถ Evolution มันได้ แต่เราได้นี่มาละ
天国の門の向こう。聖なる光よ、聖なる光。
change change ไม่ได้
誠意は必ず
แต่เราได้ตัวมันมาแล้วล่ะ เราเราไม่ต้องไป change ละ
天国
โอเค
の向こう側はどんな場所なの。
ยังไม่มีอะไรโอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามา ดูเนี่ย quest quest อ่ะนี่ไง ได้รางวัลจริงด้วยครับ ต้องมาเช็คก่อนนะ มาเช็คก่อน โอเคทุกคน มา เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแล้วไปสู้กัน โอเคทีนี้สู้กับใครดี อันนี้ story นะ อันนี้ story อันนี้ challenge เอา story แหละนะฮะ ถึงจะเล่นจบไปแล้ว งั้นเราเล่น story แต่เริ่มเลยมาแต่ผมเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งมา ผมว่ามันมีแต่ตัวดีๆเท่ๆนะ ทุกคนคิดว่าไง เออ นี่ไง มีอยู่ตัวเดียวเราสู้นี่แหละ นี่ เออ อืม ผมต้องกดเพิ่มพลังให้มันก่อนครับ นี่คือวิธีของผมครับ เพิ่มอะไรกับ นี่
プログラム起動。
เพิ่มอะไรกับ ไอ้นี่ เพิ่มสองรอบได้ครับ เหลือสอง โอเค ทีนี้จะใช้อันไหน ใช้อันนี้ครับ มา
ヘブンズゲート。
จบ เพิ่มพลังให้มันก่อนก่อนจะโจมตีครับเออ เพิ่มพลังเพิ่มอัพอะไรมันก่อนก่อนจะโจมตีครับ ก็ได้แบบแรงๆหน่อยเนาะโอเค เว้ย ขอไปขอไปครับ มันต้องกด skip ครับมันจะไปได้ นี่ไง มาละ คราวนี้สามตัวเหรอ ตาย ตีทีเดียวตายแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย
プログラム起動。
นี่เพิ่มพลังให้มันก่อนครับ แล้วก็ใช้ท่านี้ตี
ジャッジメントスラッシュ。
ถึงตามันตีเราฮะ เหี้ยตาย โอเคนะทุกคน มา ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ ผมเล่นจบไปหมดแล้วอันนี้ก็เจอ อะไรนะมันชื่ออะไรวะนั่นใช่ไหม เกรมอนเกรมอน เตะนี้ก็เจอเนี่ยตัวอะไรวะ แกเดี๋ยวผมจะไปสู้ last boss ให้ดู ผมก็เล่นผ่านไปแล้วล่ะรอบนึง แต่ว่ามาสู้ last boss ให้ดูนะเนี่ยกดนี้ไม่ได้เลยกดปั๊บจากนั้นที โอเคไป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  มันต้องมาสู้เราแล้วนะมา อันนี้ยังไม่ใช่ last boss หรอกเดี๋ยวรอก่อน
一気に倒してやる。
ผมว่ารีบจัดการเลยดีกว่า เสียเวลาเปล่าๆครับ
プログラム起動。
มาเพิ่มกำลังละ อืม
僕の毛皮が壊れた。
Poison Ivy Judgment Slash จัด Judgment Slash อืม Judgment Slash Judgment Slash ไป Judgment Slash นี่จะไปสู้ไอ้เดบิมอนด้วยนะ เพื่อมาเจอกับซิงคิงสุกามอนก่อน เออคิงสุกามอนมา โอ้ตัวลายหมดเลย ได้
一気に倒してやる。
จะชนะแกให้ดู
プログラム起動。
เฮ้ย
ジャッジメントスラッシュ。
เฮ้ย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  ขี้อ่ะมันปาขี้ใส่เรา มันปาขี้ใส่เรา มันปาขี้ใส่เราท่าน หยุด ได้มา ได้นี่มา โอเค มา โอเค สู้สู้กันนี่ก่อนครับ อยากไปสู้กับเดบิมอนมากกว่า โอเคครับ
一気に倒してやる。プログラム起動。ジャッジメントスラッシュ。
เฮ้ย เฮ้ย อ่อนครับ อืมแต่แค่นี้เหรอ ไม่เท่าไร มาเลยมาเลย มา โอเคครับ มา นี่นี่
一気に倒してやる。
เฮ้ย
ジャッジメントスラッシュ。
私は
นี่จะเป็นสแลช
まもならくしやならないとかのだから。
アイスキャノン。
ไอซ์แคนนอน ฟอครอ เรียบร้อยครับ โอเคถึงมาสักทีครับ นี่ไงเดวิมอนมาครับ เดวิมอนมาแล้วครับ
一気に倒してやる。プログラム起動。
มา
ジャッジメントスラッシュ。
まだ死にたくない。エスパウンド。
フォックスファイア。
โอ้ย
フォックスファイア。
ได้
一気に倒してやる。
จัดเมนสแลช
ジャッジメントスラッシュ。
ただの始まりに過ぎないのだ。
เรียบร้อยครับ โอเคจัดการเดวิมอนได้แล้วครับ ผมกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย confirm confirm โอเค ตอนนี้ผมเล่นจบไปหมดแล้วทีนี้มาดูอันนี้บ้าง นี่ไงผมยังไม่ได้เล่นหนึ่งอัน อันนี้ อันนี้เล่นไปแล้วกับอันนี้ฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กัน มา ไอเห็ดมาแล้วครับ โอ้เป็นเห็ดนี่ ตัวเห็ดนี่นี่ สี่ตัวรุมว่างั้นเถอะ ว่าสี่ตัวก็ไม่เท่าไหร่หรอก โอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ย นี่จัดการดีกว่า
プログラム起動。
การ
ジャッジメント
โย่
かっこいい。
ดาบที่รวมพลังเต็มเปี่ยมขนาดนี้ ยังไงเจ้าก็ไม่รอด นี่ไง เห็นไหม
かっこいい。やめて。
เออ เรียบร้อย รีบจัดการครับรีบจัดการรีบไปรีบไปรีบไป ไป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 เลยไปเลยไปเลย
野菜とか果物は僕が一番好きなものさ。
มาละ เจตัว มีเกรมอนด้วย เออไม่เท่าไหร่หรอก
プログラム起動。
เฮ้ย เย้
フォックスファイア。レイジアタック。
ไม่เท่าไหร่ครับ แค่นี้มันไม่เท่าไหร่
メガレイジアタック。
ไหนดูดิ ไหนกู
ジャッジメントスラッシュ。
แม่ battle ทีนี้มาที่สองนะครับ คลิปเลย มาเลมอนเลมอนแล้วมา จัดการวิ่งเข้าใส่เลยคราวนี้ไม่หลบแล้ว จัดการเลยโฮลี่เอนจอน โฮลี่เอนจอนจัดการมัน
プログラム起動。
อัพให้มันก่อนแล้วก็โจมตี เกรมอน
ベイビーフレーム。ベイビーフレーム。かっこいい。やめて。
การเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราต้องไปสู้กับไอ้นั่นละ ยื้อก่อนยื้อก่อน ต้องจัดการกับมันก่อนครับเรางั้นเราไปไม่ได้
一気に倒してやる。
มา การมัน ทีนี้ โจมตี
ジャッジメントスラッシュ。
Justimento Slash มาเลย อืม หิวได้เว้ยไม่ไร ตีมาก็หิวได้อยู่ดี
超悪手噴射。
แล้วไง เออมาแล้วตีให้ครบ
一気に倒してやる。
ジャッジメントスラッシュ。ヘブンズゲート。
นี่ ทีนี้เราต้องไปสู้กับไอ้นั่นแหละ ตัวสุดท้ายครับ ของด่านนี้ อีหมีมืด Perfect Perfect Mon Salmon Mon การ
ジャッジメントスラッシュ。
อืม เฮ้ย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  มาจัดการเราเร็ววะ เฮ้ย
一気に倒してやる。
นี่ ใช้สอง skill ก็ได้ครับผมลืมบอกไป ผมลืมบอกไปมันใช้สอง skill ได้นะฮะ
スゲート。
ได้เวลาจัดการจัดการจัดการ
ヘブンズゲー
ให้เด็ดขาด
ジャッジメントスラッシュ。
เราตีมันตีปล่อยมันตีเองเขาเนี่ยตุ้ม ชนะครับผม อีกแล้วนะฮะ ชนะแล้วจ้า ร้อยนะว้าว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  กลับกลับไม่ไปสู้แล้วชนะไปแล้วนี่ อืม โอเคครับ ทีมหานี่แหละทีนี้ก็ต้องไปสู้กับไอ้นี่ นี่ตัวอะไร โมริเซมอนโมริเซมอน โมริเซมอน นั่น ตัวใหม่อีกอะ แต่ว่าผมเล่นมานานแล้วแหละพอละ โอเคนะครับงั้นผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เป็นไงครับสนุกไหมสำหรับเกมนี้นะครับก็ ถ้าชอบก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ หรืออยากมีคลิปอะไรอีกอยากเล่นเกมอะไรอีกอยากทำคลิปรีวิวแล้วก็ ทำคลิปอะไรอื่นถัดจากคลิปเนี้ยอะไรอย่างนี้นะครับก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าจะพิมพ์หาช่องผมพิมพ์ว่าพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับย้ำนะครับพี่ไมเคิลเกมภาษาไทยใน YouTube นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ bye bye ครับเย้